สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของน้องคนไทยคนหนึ่งเพิ่งเดินทางมาจากเมืองไทยได้ไม่กี่เดือนเองนะสดๆเลยครั้งแรกในอเมริกาก็มาอยู่เท็กซัสเลยครับอพาร์ตเมนต์นี้สวยดีทางเดินแปลกดีฮะดู art ดีถึงแล้วครับน้องเปิดประตูให้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคมาละสวัสดีครับคุณน้องครับ
สวัสดีครับ
ครับน้องชื่ออะไรครับ
ป่านครับ
ชื่อปาน
ป่านสายป่านครับแต่จริงๆป่านเฉยๆใช่
ป่านเฉยๆแต่ป่านแบบสายป่านนะ
แต่เวลาพูดเวลาพูดป่านคนจะไม่ค่อยได้ยินก็ต้องบอกสายป่าน
อ๋อก็จะ get เลยเป็นชื่อดารา
<laughs> ใช่
<laughs> น้องมาได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ป่านมาเดือนมีนาครับ
มาเดือนมีนาปีนี้เลย
มีนาปีนี้ก็ประมาณเจ็ดเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนมาช่วงโควิดกำลังพีคเลย
แปดเดือนเจ็ดแปดเดือน ก็ก็กำลังลุ้นอยู่ตอนตอนก่อนมาครับก็ต้องเช็คทุกชั่วโมงเพราะตอนนั้นเครื่องบินขาเข้าอ่ะเข้าไทยอะครับปิดหมดแล้วเข้าไม่ได้
อืม
แล้วก็ระหว่างบินมาก็สถานการณ์มันก็ไม่เหมือนสนามบินปกติที่เราเห็นนะมันมันโล่งมากเลยครับเพราะคนไม่เดินทาง
อ๋อสบายเลยดิ
สบายสบาย
นอนมาป่ะครับ
นอนมาเลย
ได้ได้เหยียดนอนนี่ถือว่าสบายมากเลยนะ
ได้ได้บิน business
อ๋อบินเป็น business
อ่าใช่ใช่
อ๋อแล้วมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
ภรรยาป่านเขาได้ contract มาทำงานที่นี่ครับ
อื
เออเป็นบริษัทของที่นี่แหละแต่มีสาขาที่ไทย
ม เราเราทำอาชีพแกะสลักไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ไทยทำมานานยังอะครับ
ที่ไทยทำมาไม่ถึงปีครับผมเริ่มทำเดือนกันยาก็นี่เพิ่งครบปีตอนอยู่ที่นี่
อ๋อเหรออ๋อ
อ่ากันยาปีสองพันสิบเก้า
อืมยัง
ก่อนก่อนหน้านั้นป่านทำงานเซรามิกครับ
ครับ
ปั้นถ้วยปั้นชามก็เป็นคนทำงานศิลปะอยู่แล้ว
อืม เยี่ยมจบอะไรมาครับเนี่ย
ผมจบครุศาสตร์ครับ
ครุศาสตร์แต่มาทำงานศิลปะ
เป็นครูศิลปะ
อ๋อเป็นครูศิลปะว้าว
อ่าก็อยู่อยู่ที่ไทยก็สอนด้วย
เยี่ยมเลยสุดยอดสอนแบบพวกแกะสลักอะไรพวกนี้วาดรูป drawing paint
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเป็นวาดรูปเป็น painting
painting ว้า วนี่
เลื่อยเลื่อยญี่ปุ่นครับ
เรื่องอ๋อเรื่องญี่ปุ่น
เป็น เป็นเลื่อยที่ได้รับการยอมรับจากคนอเมริกาเยอะมากนะครับคนยุโรปเยอะมาก
อ๋อเหรอ
เลื่อยที่เราจะเห็นส่วนมากอ่ะมันจะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เอ่ออันนี้มันเรียกว่า pull saw ปกติเลื่อยเลื่อยฝรั่งอ่ะมันจะเป็นเลื่อยดันเลื่อยเขาเรียกเลื่อย push
อืม
push saw
อ่า
มันจะตัดตอนเรา
ดัน
ไถแต่อันนี้มันจะตัดตอนเราดึง
อ
งั้นข้อืดีความแตกต่างคือมันเลย
ม
flexible มากเลื่อยที่เป็นเลื่อยดันนะครับมันจะทำให้มันอ่อนตัวไม่ได้เนื่องจากมันต้องเหล็กมันต้องหนามันจะได้ดันแล้วมันจะไม่งอแต่การที่มันดึงแล้วมันเป็นแบบนี้มันเลยตรงข้อดีคือมันมันบาง
ครับ
ความบางมันเลยเข้าไม้ได้ดีกว่า
อ๋อ
เลื่อย ไถ
อ๋อโอเคเอาเลย
มันเลยตัดได้ง่ายกว่าเหมือนตามสไตล์คนญี่ปุ่นครับเขาออกแบบมาให้เราไม่ต้องใช้แรงเยอะ
เออว่ะเข้าแล้วไม้ไม้ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะ
เนี่ย ง่ายเลยไม่ต้องออกแรงเลยแล้วผมแรงน้อยแต่ผมตัวผอมๆสบายเลย
อ๋อ ดูไม่ต้องใช้แรงจริงๆนะเมื่อกี้ฟึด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 แป๊บเดียวร่วง
ใช่มันตามแบบคนญี่ปุ่นเขาจะแบบเหมือนอ่อนแต่แข็งแรง
อืมทำงานฝีมืองานไม้แบบเนี้ยต้นทุนกับไอเวลาเราขายเนี่ยมันกำไรเยอะไหมฮะ
ถ้างานอาร์ตเนี่ยกำไรมันเป็นพันเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วพี่ เรื่องเวลาเนี่ยตอนแรกๆไม่ได้คิด เพราะว่าตอนที่เราทำงานอยู่ที่ไทยอ่ะแล้วอีกอย่างมันเป็นงานที่เราชอบใช่ไหมครับ เราก็เลยไม่คิดเรื่องเวลา แต่พอทำงานมาที่เนี่ยป่านเพิ่งรู้ว่าเขาคิดค่าแรงเป็นชั่วโมง
อืม
ถ้าพูดเป็นตัวเลขอ่ะป่านป่านคิดเป็นชั่วโมงละประมาณยี่สิบสามสิบเหรียญ ป่านป่านทำแค่อาทิตย์ละสี่วันครับ
อาทิตย์ละสี่วัน
อ่าวันละเนี่ยห้าชั่วโมงหกชั่วโมง
วันละห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนี้ได้กี่ตัวครับกี่ชิ้น
หนึ่งชิ้น
อ๋อคือวันละชิ้นเลย
วันละชิ้น
วันละชิ้นอืม
มันมันเลยทำให้เราอะต้องกำหนดให้ว่ามันต้องทำให้ได้ในหนึ่งชิ้น
อืม
เนื่องจากว่าเดี๋ยวพอวันวันเสาร์เนี่ยป่านจะไปส่งไปรษณีย์เพราะวันอื่นไปส่งไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีรถไปภรรยาเขาต้องออกได้เฉพาะวันเสาร์ไงครับ
อ๋อ
อ่า ป่านใช้ค้อนอันนี้เป็นค้อนไม้ที่นี่อันนี้ก็ชิปมาจากที่ไทย
อือฮึ
ตอนแรกมันก็ส่งเนี่ยแต่เนี่ยทุบจนมันบิ่นหมดแล้วใช้งานมันหนักแต่เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าอย่างเงี้ยจะดังอันนี้จะไม่มีเสียง
อื
เบากว่า
ม
เกรงใจเพื่อนบ้าน
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าคนมีฝีมือนะครับไปที่ไหนก็ไม่มีทางอดนะฮะนี่ขนาดอยู่อพาร์ตเมนต์เฉยๆยังสามารถสร้างรายได้ได้โอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาจริง
เป็นอาชีพเสริมครับอาชีพหลักผมกวาดบ้านครับ
ๆอาชีพหลักกวาดบ้านให้เมีย <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเลื่อยไม้ครับอยากรู้เหมือนกันว่าเลื่อยเนี่ยมันจะง่ายจริงหรือเปล่าผมเคยเลื่อยงานไม้ตอนเรียนศิลปะซึ่งนานมากแล้วไม่ได้จับทางนี้มานานมันหนักไปทางมีเดียมากกว่านะแต่ว่าเคยเลื่อยแล้วก็จำอารมณ์ของการเลื่อยไม้ตอนนั้นได้ว่ามันเลื่อยยาก
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
เออว่ะเฮ้ยตัดง่ายว่ะออกแรงเฉพาะตอนดึงใช่ไหม
ครับแต่ถ้าไม่ออกแรงเลยก็ได้เดี๋ยวมันกินของมันเอง
อ๋อเออใช่ใช่ถ้าไม่ออกแรงมันก็จะนานหน่อยแต่มันจะกินของมันไปเรื่อย
ใช่ถ้าไม่ออกแรงก็อาศัยความเร็วใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว
ๆวู้เออตัดง่ายจริงๆที่อเมริกาเนี่ยไอ้พวกไม้จะแพงกว่าเมืองไทยแต่อุปกรณ์จะถูกกว่า
ไม่ถูกกว่าแต่หาอ่ะถ้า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 พูดอย่างนั้นก็คือถูกกว่าแต่ที่ที่ไทยหาซื้อไม่ได้
เออเหรอไอไอเนี่ยเหรอพวกพวกนี้หาซื้อไม่ได้เหรอ
ครับ ครับ ไม่ได้
อ้าวแล้ว
ไม่มีคนนำเข้า
เอาแล้วไปซื้อที่ไหนกันอะตอนทำอะ
เขาก็เขาก็ใช้เท่าที่มีกัน
อ๋อเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์ผมที่ไทยก็ได้ เวลาช่างไทยที่เขาแกะวัดแกะอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
แกะสลัก อ่าอันนี้คือสิ่วไทย นี่หาได้ที่ไทยนะแล้วก็ถูกมากๆด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้แบบยี่สิบสามสิบบาทเอง
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นของฝรั่งนี่ของสวิตนะ Swiss made อันเนี้ยพันบาท
ตีเป็นเงินไทยแล้วพันบาท
ตีเป็นเงินไทย ยิ่งถ้าไซส์อย่างนี้ก็พันสองพันเลยครับ
อืม
อันใหญ่ๆอย่างเงี้ย
มันต่างกันยังไงครับเนี่ย
ความต่างอย่างแรกคือชนิดของเหล็ก ชนิดของเหล็กหนึ่งแล้วก็มาตรฐานครับแล้วเขาจะมีเบอร์บอกเลยก็คือ ถ้าเราอันนี้เราพังอ่ะเราไปซื้อเราก็ยังได้อันนี้อยู่
อือฮึ
สมมติเราจะซื้อเบอร์เก้าเงี้ยก็จะได้เบอร์เก้าแบบเดิมเลย แต่ที่ไทยเนี่ยแล้วแต่มือช่าง บางทีเราอยากได้โค้งแบบนี้ไปถึงอีกทีอาจจะไม่มีแล้ว
อ๋อโอเค
แล้วก็คุณภาพศักยภาพของมันไม่เหมือนกัน เพราะจากคุณภาพของเหล็ก
อันนี้คือมุมเรียกเรียกได้ว่าเป็นสตูดิโอของเราปะ
ใช่ครับ
คอมนี้ก็ยกมาจากเมืองไทยอะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
<laughs> ถือว่าเล็กมากๆเลยนะครับ เพราะเพราะว่าป่านทำเป็นอาชีพ ตอนอยู่ที่บ้านนี่คือสตูดิโอป่านใหญ่กว่าบริเวณเนี้ย
เป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
กรุงเทพครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพเลยอยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่กรุงเทพ อยู่ห้วยขวางครับ
เราก็วาดภาพขายด้วยเหรอ
ก็ใครจ้างอะไรก็ทำแหละครับ <laughs> รับแบบรับจ้างทั่วไป
อ๋อเหรอ
ก็บางบางทีลงลงไว้ก็มีคนขอซื้อแล้วก็ขาย คือคอนเซปต์ผมไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วเก็บส่วนตัวครับ ใครอยากได้ก็ขาย
ดูแล้วแบบไม่มีรอยเลอะของการสเก็ตแบบล่างก่อนเลย
อ่าไม่มีไม่มี มีมีคลิปสั้นๆก็มีนะปั่น
อ๋อมีช่อง YouTube ด้วย
มีมีมี
บอก
คอนคอนเทนต์จะเป็นศิลปะเยอะ
แบบมีการสอนเทคนิคศิลปะอะไรนิดๆป่ะ
มีบ้างมีบ้างแต่ช่วงนี้จะเป็นงานแกะไม้เยอะครับ
มีบ้างอ๋อ ชิ้นนี้ไปแคนาดา
อันชิ้นนี้ไปแคนาดา
โอ้โห
อันนี้ไปนิวเจอร์ซีย์ เป็นลูกค้าฝรั่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นฝรั่ง
เป็นคนอเมริกันนี่แหละครับ อันนี้ถ้าเทียบเป็นราคาเงินไทยก็แตะแตะเกือบพันบาท
ถ้าเทียบเป็นราคาเงินไทยที่ขายชิ้นนี้เกือบพันบาท
ใช่ใช่ ถ้าเป็นที่ไทยเราก็จะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันดูง่ายจัง มันแค่ประกอบประกอบอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็อาจจะมีคนเห็นต่างในที่อเมริกา ก็เลยขายได้
อืม ใช่ใช่ใช่ฝรั่งจะมองต่างกันคือฝรั่งเขาจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับงานฝีมือเพราะฉะนั้นมันจะสามารถชาร์จราคาได้ค่อนข้างแพงเพราะมันเป็นการที่เราใช้
อืม ครับ
skill ส่วนตัวซึ่งมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งงานพวกนี้ฝรั่งมันจะมองว่ามันเหมือนเราซื้องานที่มันเป็น limited edition ตลอดเวลาคนที่ซื้อไปเขาจะรู้สึกว่าเหมือนเราได้อะไรที่เป็นหนึ่งเดียวโอเคเดี๋ยวเราจะออกไป ร้านอุปกรณ์เครื่องไม้นะครับ อยู่ห่างจากอพาร์ตเมนต์เนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ไปดีกว่าปะ
เพื่อไปช้อปปิ้ง
ใช่ เผื่อไปช้อปปิ้ง ไปดูร้านไม้กันด้วย คงจะอยากเห็นกันละสิ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน Woodcraft แล้วนะครับ ร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับช่างไม้ เนี่ยฮะ ร้านนี้มาบ่อยเลย
มามาทุกอาทิตย์ครับร้านเฉพาะเฉพาะแบบนี้ในไทย น่าจะมีน้อยมากก็เดี๋ยวปานพาไปโซนที่ปานจะต้องเดินก่อนเป็นโซนแรก
ครับ
แล้วก็จะเป็นยี่ห้อที่ผลิตที่อเมริกาครับ Flexus เนี่ย Made in ยู เอส เอ เลย ก็คือจริงๆต้องบอกว่า พวกเครื่องมือช่างอะที่นี่มันดีเพราะว่า เขามีเหล็ก
อื
บ้านเราเหล็กน้อยเหล็กคุณภาพไม่ดี
ม อ๋อ
มีดมีดมีดที่บ้านเราใช้ส่วนมากจะเป็นเหล็กจากแหนบรถยนต์อ่า
ก็จะอ่อนเปราะกว่าว่างั้น
ใช่จะไม่ใช่เหล็กที่ผลิตมาเพื่อ
อืม
ทำงานไม้โดยเฉพาะ
คืองานฝีมือไทยเราก็สุดยอดนะ ทั้งทั้งทั้งที่อุปกรณ์เราไม่ได้ถึงเท่าเขานะ
ใช่ ใช่ถ้าถ้าเรามีทรัพยากรพอผมว่าชาติเราสบายเลยครับ
อืม ขาดอุปกรณ์นี่เอง
ใช่ใช่ ญี่ปุ่นเขาเป็นชาติที่ฉลาดตรงที่เขา ทรัพยากรเขาก็จำกัดแต่เขาใช้คุ้ม
อือฮึ
เขาใช้เหล็กสองชนิดมาผสมกันปกติถ้าเป็นสิ่วฝรั่งเนี่ยครับมันจะเป็นเหล็กแท่งเดียวเพียวๆแต่ของญี่ปุ่นที่เราเห็นว่ามันมี เราดูไม่ออกหรอกแต่จริงๆมันจะเป็นเหล็ก layer กันมันมีเหล็กเหล็กที่ไม่ดีกับเหล็กที่ดีผสมกันแต่มันเขาเรียกว่าลามิเนต
อืม
มันเลยทำให้แข็งแรงเหมือนแหนบรถยนต์ที่มันซ้อนๆกันเนี่ย
อือฮึ
เออกลายเป็นแข็งแรงกว่าแท่งเพียวๆ
โอ้เหรอ
เขาเรียกว่ามันยืดหยุ่น
อืมอืมอืม
อืมเนี่ยชิ้นแค่นี้สิบเหรียญสามร้อยบาทนะครับ
อืม นี่เขาขายเป็นชิ้นเลยนะอุ้ยแต่เบาเนาะ
เบา
แต่ไม้แบบนี้ที่ไทยก็ไม่มี
ไม่มี เนี่ยสี่สิบเหรียญ ชิ้นนี้พันสอง
อือฮึอันนี้คือหินลับมีด
แต่เป็นเหล็ก
แต่เป็นเหล็ก
ใช่ก็จะทนกว่า
ก็ต้องเรียกว่าเหล็กลับมีด
เหล็กลับมีด อันนี้ก็จะใหญ่ใหญ่กว่าของป่าน
มีประทับตาด้วยว่าเศษไม้
ชิ้นแค่นี้พี่สิบสิบห้าเหรียญเลยนะ
อือฮึ
นี่ไงเนี่ยสองเหรียญที่เล็กๆเนี่ย
อ๋อ นี่เขาเป็นชิ้น
เนี่ยแพงมากเลยนะห้าเหรียญหกเหรียญ
แล้วอย่างนี้เราเอาไปทำอะไรชิ้นเล็กๆ ก็แล้วแต่งานว่างั้น ก็มาเลือกเอาแล้วแต่งานเลย
อืม ใช่คนเสาร์อาทิตย์คนเยอะนะครับคนก็จะมาซื้อไม้เป็นอย่างนั้นอะ
อ๋อเหรอ
ทำเฟอร์นิเจอร์กัน เป็น pen blank
อ๋อ pen blank
เขาก็จะมีชิ้นส่วนปากกาให้หมดเลย ไส้ในเห็นไหมเนี่ยหัวหัว
ที่นี่คือเป็นโซนที่ไว้ทำปากกาโดยเฉพาะปากกาไม้เนี่ย
ทำปากกาใช่เนี่ย pen blank นี่ไง
นะ อ๋อ
อ่า ก็จะมีเครื่องกลึงอันเล็กๆอ่ะ
Made in ยู เอส
ให้เทียบกับขนาดหน้าปานใหญ่มาก เอาไปกลึงมันต้องจับสองมือ
อันนี้ก็คือเครื่องกลึง
ใช่
ร้านนี้ก็มีครบเลยนะ
ครบครับครบ ช่างในไทยอยากได้มากแล้วมันหาซื้อไม่ได้ในไทยเลย
ไอเนี่ยนะนะ
ครับ ไม่มีคนนำเข้าเลย ในไทยอาจจะหาซื้อได้แต่นานๆทีเขาจะเอาเข้าแต่ว่าไม่กี่เบอร์เนี่ยอันหนึ่งเนี้ยหกสิบเหรียญเนี่ยครับเจ็ดสิบเหรียญก็สองพันแต่ป่านลองแล้วป่านว่ามันดีมาก
อืม
มันคุ้มกับราคาที่เราจ่ายนะ มันไม่ต้องลุ้นเลยมันซื้อมามันคุณภาพมันดีมาก มันคมแบบมีดโกนเลย
อันนี้เป็นโซนสี
ส้นสีเนี่ยที่พวกสีย้อมไม้เขาก็จะมีชาร์ตมาให้เราดู แต่ที่ไทยเนี่ยจะหาดูแบบนี้ยาก เราต้องไปทดลองเอง แล้วก็สีมันมีไม่กี่ยี่ห้อด้วย
อืม
ซึ่งอันนี้เขาความน่ารักของเขาคือเขาจะบอกหมดเลยว่ามัน food grade outdoor indoor อืมจริงๆบ้านเราป่านว่ามันก็มีแหละ แต่มันไม่หลากหลาย มันถึงขั้นไปเป็น water base แล้วเนี่ย ก็คือไม่มีกลิ่นนี่อย่างเงี้ยเครื่องที่เป็นสายพานใหญ่ๆเฮ้ยเป็นกระดาษทรายใหญ่อย่างเงี้ย ไม่ไม่เคยเห็น
อืม
อันนี้ก็ไม่เคยเห็น นี่เป็นเป็นเลื่อยไฟฟ้าอันเล็กๆ
อันนี้มันเป็นเหมือนไอ้นี่เหรอเครื่องทำฉลุเป็นตัวหนังสือ
เครื่องฉลุอ่าฉลุ ครับเนี่ยแล้วอันนี้ที่บ้านเราไม่มี
อ๋ออ่ะ
ปกติเราใช้มือเปิด แล้วเวลาถ้ามันอุบัติเหตุจริงๆ มันไม่หยุด
อืม
นึกออกไหมครับแต่ถ้าแต่ถ้ามี safety เนี่ยเราก็ยกเท้ามันก็หยุด
อ๋อ
ขอบคุณพี่จีโร่นะครับ พาผมมาช้อปปิ้ง
จะพามาช้อปปิ้ง <laughs> เอาละเราซื้อเรียบร้อยแล้ว ต้องขอบคุณน้องป่านมากๆเลยที่ให้เข้าไปดูในอพาร์ตเมนต์ทำงานฝีมือไปคุยไปสมาธิเยี่ยมมากครับทำจนคล่องแล้วเนาะ
ครับ
คล่องแล้วเรียบร้อย thank you มากๆเลยยังไงมีโอกาสหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ อยู่เมืองใกล้ๆกันด้วย
ใช่
ห่างจากบ้านพี่ประมาณสี่สิบกว่านาที
ก็ถือว่าไกล ถ้าที่นี่
ก็ ถ้าเป็นที่นี่ก็ถือว่าโอเค
โอเค
ก็ไม่จัดว่าไกลมาก
ฮะ
อ่า ก็ยังได้อยู่นะฮะ ขอให้มีความสุขกับอเมริกาครับ
ครับ ขอบคุณพี่จิโร่เช่นกันครับ
ครับ